มาแล้ว มาแล้ว ไม้ใหญ่ มาเลย มาเลย ยาวมา ยาวมา ห่างเยอะ เออ ทางนี้จักหน่อย เออ ยาวมา ยาวมา เลยมาเลย โอ้ หนักมากเลย ยาวมา ยาวมา แล้วก็มาจอดพี้เลย เอามา เอามาพี้เลยไอ้ เอามาจอดพี้เลยพี้ เออ ห่าง ห่าง ห่างเยอะ ตรงมา ตรงมา อย่าเลี้ยวเข้าไปเยอะ มา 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 เออ มา มา บัดนี้ มาเลย มาเลย ยาวไปทางนี้ เอียงไปทางนี้ เออ เฮาสิได้เอาดากมันลงทางนี้ โอเค มาจับอันนี้หาแม่ก็มา เห็นไหม เอาส่ำนี้บ่ เพื่อสิได้เวลงนี่รถบ่ คันแม่ว่าคันเดินไปอีกจักหน่อยก็เอาลงทางหลังได้ บ่มีตะปูหม่องนี้ รถไถก็เอาลงอยู่ เพื่อสิได้สโลปลง สิได้เลื่อนลงทางหลังแล้วก็เวมาทางนี้นะ โอ้ เก่งมากจากสกลนคร สวยๆ อ๋อ เหล็กเนี่ยเอาไปลงใสไง โอ้ ขากลับ เพิ่นบ่ยอมเอาไปลงก่อนเลยเนาะ เอามานี่นำเลย อู้ ใครอยู่รถใหม่อยู่
เออมันรุนเท่งมันอยู่เองมันตายอย่างบ่ยาก เอาตั้งบันได เฮ็ดให้เขาเศร้าบ่แม่
หืม
เฮ็ดให้เขาเจ้าเศร้าบ่
จ้าเสร็จบ้านให้คนเศร้าละ เฮ็ดเป็นหลังเป็นหลังเข้ามา เงินเจ้าของอีหลีอยู่ฝั่งพุ่น หลังน้อยๆนี่ฝั่งขวามือนี่เขาเจ้ากระเซ้านะ
อันนี้ก็เศร้าแม่นบ่
แม่มีกี่ดินอยู่สองฝั่ง เฮ็ดอีกหลังนี่ก็เศร้าดอก <laughs> นอกจากพูดสิร่ำรวยจังสิเฮ็ดดอนหลังอีกหลังใหญ่ หันหน้าออกมาถนน สุดซอยวะติ แต่มองนี่ก็ว่าสิเฮ็ดไว้ถ้ามองกลับรถอยู่มองโยกไปนี่ รถปิกอัพรถเก๋ง
มานี่มาตกข้าง
ระวังสายไฟ
เอาเลย เอาเลย
ไปไหมเออเอาสอดเข้าใต้อันนั่นแหละ
ตอน เอาข้างหลังลงก่อนแล้วจะแกะข้างหน้า เล่นไป
ขอบข้าง
ข้างหน้าก่อนก็ได้จัง แกะอีกข้าง
มาดูอยู่บ่อำเภอบ้านม่วง
มันก็ แล้วแต่
แล้วแต่งานเขาอ่ะติ แม่ว่าแม่เห็นรถแบบนี้แล่นอยู่แถวหน้าบ้านนี่อยู่ <laughs> สีนี่แหละ
มันมีห้าคันหกคัน
ลักษณะแบบนี้แหละวะติ
จังมีดไว้ใส่จัง
ภาคนั้น ภาคนั้น
ลั่นไปฮอดอันสี่แยกไฟแดงหน้าราชภัฏแล้วเลี้ยวขวาไปทางกาฬสินธุ์บ่
แม่ครับ
ตรงออกไปข้างวิไลครูไปหัน ขึ้นขนส่งไป ไกลบ่จากแยกอันเลี้ยวเข้าศูนย์ราชการไป
มัน
ชื่อว่าอะไรผมนะบ่ไกลปานใดนะครับ
ตรงไปฮอตสี่แยกบายพาสครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ประมาณ500 เมตรก็ฮอตแล้วครับ ประมาณ300-400 เมตร
ถนนสกลกาฬสินธุ์พุ่น
ครับ
โอ้ นึกว่าสิอยู่ทางออกมาทางบ้านใต้บ้านเนี่ยออกมาทางนี้ <laughs> แต่อ่านอยู่เขาบอกว่าถนนสกลกาฬสินธุ์ เล็กในแพงบอเล็กเส้นอันแบบจังสิดูข้างๆนี่
ถือว่าเพลงไหม
ประมาณเส้นเท่าไหร่
แล้วแต่ความหนามันครับ
อ่า
ขึ้นตัวนานบ่ หมวกมึงกับใส่มึง
บ่เป็นหยังดอกมีห่มไผ่อยู่ <laughs> มีร่มไผ่อยู่
เย่มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเดี๋ยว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 ตั้งเดี๋ยวหามเดี๋ยว
เดี๋ยวไปยังครับ
อ่ะ
ขูดไม่ขูด
เอาเลย
ปล่อย
โอ้ต้มคุ้งนี่เอาเลยบ่แม่
ทับเลยทับเลย เสียสละ
เอาเลยเนาะ
เฮ็ดเป็นสองแถวเอาเลย เอาลงยังซี่ก่อนบ่
แม่นครับ พบกัน
เดี๋ยวประกบกัน
เอาจ้ะ มา เดี๋ยวมึงจะลงมาน้ำแผ่นเด้อ
อย่าดวนหนามานำเด้อติ
มาเลย
ไป
กูเปลี่ยนนี่แหละ
วิธีเก็บเพิ่น นี่มันมีแผ่นโฟมแบบนี้เนาะ
ครับ
บ่เคยใส่จ้า